สวัสดีครับ เรียนกรรมการที่เคารพ กระผม นายธัญลักษณ์ ศศิวิรินกุล
กระผมนายธนภัทร แก้วบุตรดี
เป็นตัวแทนจากโรงเรียนมัญจาศึกษา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น มานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาการให้ความร้อนจากการเกิดปฏิกิริยาเคมี และการเก็บความร้อนของลูกประคบสมุนไพร รูปทรงกรวย และรูปทรงพีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับ เนื่องจากผู้จัดทำได้เห็นถึงประโยชน์ของการให้ความร้อนจากการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารเคมีในชีวิตประจำวันที่พบเห็นได้ในครัวเรือน เช่น การทำปฏิกิริยาเคมีคายความร้อนระหว่างน้ำยาล้างห้องน้ำกับโซดาไฟ ในการกำจัดสิ่งอุดตันในท่อน้ำ และได้เล็งเห็นถึงสรรพคุณต่างๆ ของลูกประคบสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรพื้นบ้านครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อศึกษาสมบัติของสารเคมีแต่ละชนิด ในการให้ความร้อนจากการเกิดปฏิกิริยาเคมี 2. เพื่อศึกษาวิธีการทำลูกประคบสมุนไพร 3. เพื่อศึกษาการกระจายความร้อนและการเก็บความร้อนในพื้นผิวของลูกประคบรูปทรงต่างๆ สมมติฐาน 1. สารเคมีแต่ละชนิดน่าจะให้ความร้อนจากการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่แตกต่างกัน 2. พื้นผิวของลูกประคบรูปทรงต่างๆ น่าจะมีการกระจายความร้อนและเก็บความร้อนที่แตกต่างกัน ผลที่จะได้รับจากการศึกษา 1. สามารถนำความรู้เรื่องการให้ความร้อนจากการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารแต่ละชนิดไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ 2. สามารถนำความรู้ที่ได้ในเรื่องวิธีการทำลูกประคบสมุนไพรไปต่อยอดจนเกิดเป็นอาชีพและมีรายได้เสริมได้ 3. สามารถนำความรู้ที่ได้ในเรื่องการกระจายความร้อนและการเก็บความร้อนในพื้นผิวของลูกประคบรูปทรงต่างๆ ไปพัฒนาเป็นลูกประคบรูปทรงอื่นๆได้ สมุนไพรที่ใช้ในลูกประคบสมุนไพร 1. เหง้าไพล 2. ผิวมะกรูด 3. ตะไคร้ 4. ใบมะขาม 5. ขมิ้นชัน 6. ใบส้มป่อย 7. เกลือแกง 8. การบูร 9. พิมเสน และ 10. ขิง สารเคมีที่ใช้ 1. กรดไฮโดรคลอริก หรือน้ำยาล้างห้องน้ำ 2. โซเดียมไฮดรอกไซด์ หรือโซดาไฟ 3. ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ หรือไฮโดรเจนล้างแผล 4. กรดแอซิติก หรือน้ำส้มสายชู 5. โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต หรือด่างทับทิมครับ
วิธีการทดลองนะครับ 1. การทดลองศึกษาผลของปฏิกิริยาระหว่างกรดไฮโดรคลอริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยการตวงกรดไฮโดรคลอริก 50 ml ลงในขวดรูปชมพู่ และชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์ 4 กรัม ลงในขวดรูปชมพู่ที่มีกรดไฮโดรคลอริก จากนั้นจับเวลาในการเกิดปฏิกิริยาเคมี และก็วัดอุณหภูมิด้วยเทอร์โมมิเตอร์ครับ 2. การศึกษาผลของปฏิกิริยาระหว่างกรดแอซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยการตวงกรดแอซิติก 50 ml ลงในขวดรูปชมพู่ และชั่ง โซเดียมไฮดรอกไซด์ 4 กรัมลงในขวดรูปชมพู่ที่มีกรดแอซิติกครับ จากนั้นจับเวลาการทำปฏิกิริยาเคมีและใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิ 3. การศึกษาผลของปฏิกิริยาระหว่างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ กับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต โดยการตวงไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ 50 ml ลงในขวดรูปชมพู่ และชั่งโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต 4 กรัม ลงในขวดรูปชมพู่ที่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ จากนั้นจับเวลาการทำปฏิกิริยาเคมี และใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิ 4. การศึกษาการกระจายความร้อนและการให้ความร้อนในพื้น ผิวของลูกประคบ ในรูปทรงกรวยแล้วก็รูปทรงพีระมิดฐานสามเหลี่ยมครับ โดยการนำเอาผ้าขาวดิบ มาตัดเป็นรูปทรงกรวยแล้วก็พีระมิดฐานสามเหลี่ยม จากนั้น ตวงสารละลายกรดไฮโดรคลอริก 50 ml ใส่ลงในถุงกันความร้อนที่ห่อด้วยฟอยล์ และชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์ 10 กรัม จากนั้นนำมาใส่ลงใน ถุงที่มีกรดไฮโดรคลอริก รอให้ ปฏิกิริยาสิ้นสุดครับ แล้วมัดด้วยหนังยาง และนำไปใส่ในลูกประคบ จากนั้นทำการมัดลูกประคบครับ ผลการเก็บรักษาความร้อนในพื้นที่ผิวของลูกประคบ รูปทรงกรวยแล้วก็พีระมิดฐานสามเหลี่ยม จะเห็นได้ว่าจากกราฟจะเห็นได้ว่ารูปทรงกรวยจะมีการกักเก็บความร้อนได้ดีกว่ารูปทรงพีระมิดฐานสามเหลี่ยม สรุปผลการทดลองนะครับ 1. เมื่อนำสารเคมีแต่ละชนิดมาทดลองทำปฏิกิริยากัน พบว่าการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดไฮโดรคลอริกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์มีการคายความร้อนออกมามากที่สุด และใช้ปฏิกิริยาในการทำปฏิกิริยาเร็วที่สุด 2. จากการศึกษาขั้นตอนการทำลูกประคบสมุนไพรและได้ลงมือทำทำให้เราทราบถึงขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มต้นว่านำวัตถุดิบมาได้อย่างไร ผสมวัตถุดิบอย่างไรจนถึงขั้นตอนการทำ และจะได้สูตรลูกประคบที่เป็น ของเราเอง 3. เมื่อได้ทำการทดลองลูกประคบ สมุนไพรที่มีรูปร่างแตกต่างกัน จาก ลูกประคบสมุนไพรที่มีขายในท้องตลาด จะเห็นได้ว่า พื้นที่ผิวของรูปทรงแต่ละรูปทรงมีการกระจายตัวของความร้อน และมีการกักเก็บความร้อนที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่ จะมีการกักเก็บอุณหภูมิอยู่ที่ 35 องศาถึง 42 องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมในการประคบครับ และสามารถนำมาประคบต่อเนื่องได้ยาวนานถึง 20 นาที แล้วโดยที่อุณหภูมิจะมีการลดลง อย่างช้าๆครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ